พี่น้อง ดูฮะ นอนนิ่งสงบเลย เป็นไรเปล่าอะ ดูฮะตัวยาว น่าจะเกือบ3 เมตรเลยฮะนะ เดี๋ยวไปดูซิว่าอ้าวโถ่เอ้ยเราก็นึกว่าหมดสภาพแล้วที่ไหนได้ แอบมานอนนี่เอง แม่คงอิ่มเต็มที่แล้วสิท่า อ้าวไปแล้วไปแล้ว แน่ เราก็นึกว่า เป็นอะไร นอนนิ่งชะไม่ขยับเลย ที่ไหนได้ อิ่มจัด <laughs> โน่นอะไปแล้ว เห็นไหมฮะหางยาวเฟื้อยเลย ดูดูดู ความสวยงามของเขา นี่ เลาะไปเรื่อยเลาะไปเรื่อยนะ เนี่ยเลาะริมตลิ่ง นี่แหละธรรมชาติสวยงามสำหรับที่นี่แหละฮะนะ เราจะได้เห็นธรรมชาติสวยๆ เดี๋ยวไปดูว่า เขาจะ ว่ายน้ำไปไหนกัน นะ ชีวิตแบบชิวๆจริงๆโอ้โห มาเลาะริมตลิ่ง ดูฮะ สบายสบายแหม่ตัวใหญ่จริงๆฮะเนี่ย ตัวใหญ่มาก ไปไหนเนาะ ดูฮะดูหางพริ้วเลย หางสายไปสายมาพริ้วเลย อ้าวนะมีสวนทางกัน นี่อ้าวหลบเฉย นี่ฮะ ต่างคนต่างไป สบายใจ เห็นนะ เส้นทางใครทางมัน